เป็นผู้หญิงนะลูก ทำไมนอนแบบนี้อะ แล้วน้องไม่อายด้วย เป็นผู้หญิงทำไมนอนแบบนี้อะลูก หืม โอ้โห นี่อายเขาไหมเนี่ย เขามาเห็นนี่ทำไงเนี่ย เป็นผู้หญิงทำไมนอนแบบนี้อะลูก โอ้โห ดูดิ ดูสิครับ ทำไมเป็นผู้หญิงถึงนอนแบบนี้เนี่ย นอนไม่สนใจโลกด้วยเนี่ย ดูดิ เนี่ย โอ้ย ตายตายตาย หาอะไรมาปิดไว้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห นี่พ่ออายมากเลยเนี่ย มีลูกสาวนอนแบบนี้เนี่ย นอนดีๆลูก นอนดีๆ โอ้โห อือหือ ดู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 เขานอนฮะ คนนี้เนี่ย ทำไมนอนอย่างเงี้ยลูก หืม โอ้โห ดู ดู หืม เราไม่อายด้วย เราปิดหน่อยลูก ปิด ปิดหน่อย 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 ไม่เอา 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 โอ้โห นี่ ดู ดูเขานอนสิครับ ดูบอสคนสวยนอนเนี่ย นอนเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ย อีกอย่างที่เป็นผู้หญิงด้วย ทำไมนอนแบบนี้ลูก หืม ไม่อายป้าข้างบ้านใช่ไหมเนี่ย ฮะ หืม ฮะลูก ฮะ ไปไปไป ขึ้นไปนอนข้างบนกับแม่ไป ดู อายเขาเนี่ยนอนอย่างเงี้ย โอ้โห เป็นผู้หญิงด้วยนอนอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวผู้ชายเข้ามานี่แย่เลยนะเนี่ย เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย โอ้โห แล้วนอนให้ท่าอย่างนี้ด้วยเนี่ย เป็นผู้หญิงแล้วไม่อายเลยเนี่ย โอ้โห เออเนี่ยถ้านอนอย่างนี้พอได้นะลูกนะ เข้าใจไหม แต่ถ้านอน <laughs> อาชาอย่างนี้ไม่ได้นะ เข้าใจไหม เข้าใจที่พ่อพูดไหมเนี่ย ฮะบอส ฮะบอสคนสวย ดึกแล้วเนี่ย แม่ก็ขึ้นไปนอนแล้วเนี่ย แต่เรายังอยู่ข้างล่างในสองคนเนี่ย หืม เอาไม่สวย ทำไมอะ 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 ไป เดี๋ยวพ่อพาขึ้นไปนอนไปไหม ไปตอนนี้เลยนะ หืม อื้อหือ มันเขี้ยวจริงเลยนอนอย่างนี้ มันเขี้ยวมากเลยเนี่ย ดูขาก็ใหญ่ด้วย ผิวก็ขาว ผิวก็ขาว <laughs> ผิวก็ขาว ขาก็ใหญ่เนี่ย ผู้ชายเห็นนี่ไม่ได้เลยนะนี่เข้าใจไหมเนี่ย นะลูก ไปไปขึ้นไปนอนดีกว่าไป โอ้โห หมดเลยเนี่ย ผู้หญิงนอนแบบนี้เนี่ย